เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์ใน IG กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวให้มาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะแล้วก่อนอื่นเลยนะครับผมเราได้กดเข้ามาที่ Google นะครับผมแล้วก็ให้มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามผมไปกันนะครับว่า KMM-TH นะครับผมเราพิมพ์ค้นหาตามมาแบบนี้เนาะ แล้วพอได้พิมพ์ค้นหาตามมาได้แบบนี้แล้วเราก็เจอเป็นเว็บไซต์แรกนี้เลยนะผมก็แล้วเรากดเข้าไปกันได้นะครับผมกับเว็บไซต์เนาะ และก็พอเราได้กดเข้ามากันแล้วในเว็บไซต์ก็จะมีให้เราได้กดลงชื่อเข้าใช้งานกับสมัครสมาชิกกันด้วยเนาะใครนะครับผมที่ไม่มีสมาชิกก็เราได้กดสมัครกันไปได้เลยเนาะ แล้วก็พอได้กดสมัครกันมาแล้วนะครับผมที่หน้าต่างการสมัครเขาก็จะมีให้เราได้กรอกชื่อกรอกอีเมลกรอกรหัสผ่านอะไรไปแบบนี้เนาะแล้วก็มาติ๊กที่ตรงข้างล่างนี้ไปเพื่อเป็นการยืนยันนะผมและกดสมัครไปเท่านี้ง่ายๆก็จะเป็นการสมัครได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะหรือว่าใครนะครับผมที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วเราจะลงชื่อเข้าใช้งานก็เราได้มากดลงชื่อเข้าใช้งานที่ตรงด้านนี้กันไปได้เลยเนาะเราก็กดกันไปนะครับผม กดลงชื่อเข้าใช้งาน แล้วพอเราได้กดลงชื่อเข้าใช้งานกันมาแล้วหรือว่าสมัครสมาชิกกันมาแล้วนะครับผมในหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็ได้เป็นอย่างนี้เลยเนาะก็ได้มีหมวดหมู่บริการแพลตฟอร์มให้กับเราได้สามารถที่จะมาทำการกันได้หรือว่าจะมียอดเงินในส่วนตัวด้านนี้ให้เราได้สามารถที่จะมาทำการในส่วนตัวด้านนี้กันได้เนาะหรือว่าใครนะครับผมที่ไม่มียอดเงินแล้วจะเติมเงินก็ให้เราได้ปรากฏที่ตรงนี้กันได้นะผมที่คำว่าเติมเงินเนาะ และพอเราได้กดเข้ามากันที่เติมเงินหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็ทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะแล้วเขาก็ได้มีช่องทางการเติมเงินให้กับเราได้สามารถที่จะเลือกเติมเงินกันได้ด้วยนะผมต้อง6ช่องทางแบบนี้เลยนะผมในเว็บไซต์เนาะใครสะดวกสนใจช่องทางไหนนะผมในการเติมเงินเราก็สามารถที่จะเลือกกันไปได้เลยนะผมก็ได้แบบนี้กันไปเนาะ หรือว่าใครนะผมที่มียอดเงินกันอยู่แล้วหรือว่าเติมเงินไปได้แล้วนะผมคราวนี้เรากดกลับมาที่หน้าต่างเดิมเว็บไซต์เรากันได้เลยแล้วผมเรากดกลับมากันเนาะ และพอเราได้กดกลับกันมาแล้วที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราทีนี้เราก็เลือกหมวดหมู่และบริการที่ต้องการจะทำการกันได้เลยเนาะแล้วกดกันไปเลยนะผมที่หมวดหมู่เนาะเพิ่มไปนะผมไปหมวดหมู่ของ IG นะผมเป็นฟอร์มเนาะแล้วก็เลือกหมวดหมู่นะครับผมเมื่อกี้เป็นการเพิ่มยอดไลค์หรือยอดใจของ IG เนาะผมจะเลือกเป็นอันนี้เลยแล้วกันนะครับผมก็กดไป แล้วพอเลือกไปได้แบบนี้แล้วนะผมที่หมวดหมู่เราก็เลือกบริการกันต่อแล้วผมบริการก็มีเป็นแบบนี้เลยผมก็จะเลือกเป็นอันแรกนี้เลยแล้วกันก็กดไป แล้วพอเลือกไปได้แบบนี้แล้วทั้งหมวดหมู่และบริการก็เรากดกลับมาผมที่โพสต์ IG ของเราทำการลอกลิงก์ แล้วพอได้ลิงก์ของโพสต์ IG เรากันมาแล้วแค่ลิงก์มาวางพอวางลิงก์ไปได้แบบนี้แล้วก็เราได้ใส่จำนวนที่จะเพิ่มไปได้เลยแล้วผมเราก็ใส่กันไปเนาะ แล้วพอเราได้ใส่ทั้งลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วแบบนี้เราก็กดสั่งซื้อกันไปได้เลยแล้วผมเราก็สั่งซื้อกันไปเนาะ และก็พอได้กดสั่งซื้อกันไปแล้วแบบนี้นะผมคำสั่งซื้อของเราก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกกับเราแบบนี้นะครับผมว่าได้รับสั่งซื้อคุณแล้วอะไรแบบนี้เนาะตอนนี้ง่ายๆนะผมก็ได้เป็นการสั่งซื้อเสร็จสิ้นได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับผมก็ได้แบบนี้กันไปเนาะ ก็นี่เลยหรือว่าใครที่ได้สั่งซื้อกันไปแล้วแล้วอยากจะดูออเดอร์นะผมว่าเป็นยังไงหลังจากการสั่งซื้อเนาะว่าจะดูนะผมก็เราได้กดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้ผมที่ประวัติการสั่งซื้อเนาะ สั่งซื้อกันไปแล้วกดเข้ามาที่ตรงนี้แล้วผมเขาได้มีการแจ้งบอกออเดอร์เราแบบนี้กันด้วยนะผมเดี๋ยวออเดอร์ที่เราได้ทำการไปสักครู่นี้ผมเขาก็แจ้งบอกสถานะเรามาผมว่าเราดำเนินการเนาะ ก็เท่านี้เลยนะผมสำหรับใครที่อยากจะดูสถานะหลังจากการสั่งซื้อเนาะ หรือว่าใครที่เห็นสถานะออเดอร์กันอยู่แล้วแล้วรอออเดอร์กันอยู่ผมในระหว่างดำเนินการหรือรอดำเนินการอะไรกันอยู่เนาะแล้วเกิดสนใจบริการอะไรเป็นการเสริมเพิ่มเติมหรือว่าอยากทำการดำเนินการเพิ่มเติมนะผมก็เราได้กดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้ผมที่คำว่าบริการเนาะ อ่ะสำหรับใครที่เกิดสนใจบริการไหนอื่นบริการเสริมเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะทำบริการอะไรเป็นการเพิ่มเติมนะผมให้กดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้เลยนะผมที่หน้าต่างตรงนี้เนาะเขาได้มีหมวดหมู่บริการให้กับเราได้สามารถที่จะมาเลือกทำการกันได้นะผมหรือว่าจะมีหมวดหมู่ในส่วนตรงด้านต่างๆให้กับเราสามารถที่จะกดคลิกได้ผมไม่ใช่หมวดหมู่ด้านต่างๆผมเป็นหมวดหมู่แพลตฟอร์มต่างๆให้กับเราสามารถที่จะกดคลิกดูกันได้เนาะอ่ะก็ตามแบบนี้กันไปเลยนะผมใครสนใจบริการไหนหรืออยากจะทำการอะไรยังไงในเว็บไซต์ผมก็สามารถที่จะเลือกกันไปได้เลยเนาะอ่ะก็ตามแบบนี้กันเลยนะครับผมในส่วนของบริการเนาะนี่เลยหรือว่าใครนะผมได้ใช้งานไปแล้วในระหว่างนี้เนาะผมหรือว่ากำลังทำการอะไรกันอยู่แล้วเกิดมีปัญหาในการใช้งานเนาะหรือว่ากำลังดูแบบนี้กันอยู่แล้วเกิดมีปัญหาเนาะใครที่เกิดมีปัญหาอะไรในการใช้งานนะผมก็เราได้กดกลับมาได้ตรงที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์เนาะ อ่ะพอเราได้กดกลับมาแล้วที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราผมคราวนี้จะมีหัวข้อติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้ให้เราได้กดเข้าไปกันนะผมพอเขากดเข้าไปเนาะพอได้กดเข้ามากันแล้วนะผมในพอเรากดเข้ามากันแล้วเขาจะขึ้นแจ้ง2ช่องทางนี้แล้วผมในการแจ้งปัญหากับเราแล้วผมเราได้ขึ้นมาแจ้งปัญหาได้เนาะใครที่เกิดปัญหาอะไรยังไงแล้วผมก็สามารถจะเลือกแจ้งปัญหากับแอดมินได้เลยแล้วผมก็จะขึ้นช่องทางมาเราได้เลือกกันแจ้งเนาะจะมี2ช่องทางทั้งตัวช่วยเหลือและช่องทางไลน์นะผมเราก็สามารถที่จะเลือกกันไปได้เลยนะผมสำหรับใครที่เกิดปัญหาหรือว่ายังไงเนาะก็ตามไปก็ได้เลยหรือว่าใครถ้าผมได้ใช้งานไปแล้วก็ไม่ได้เกิดปัญหาอะไรยังไงเลยนะผมใช้งานไปแล้วก็ราบรื่นดีไม่ได้เกิดปัญหาเนาะก็ไม่จำเป็นต้องมาแจ้งปัญหากับแอดมินเลยแล้วผมสำหรับใครที่ใช้งานไปแล้วก็ราบรื่นดีเนาะหรือว่าใครที่ใช้งานไปแล้วแบบราบรื่นดีแล้วรู้สึกว่าอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักไปใช้งานเว็บไซต์ผมก็ได้กดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้ที่คำว่าแนะนำเพื่อนเนาะ อ่ะและก็พอเราได้กดเข้ามากันแล้วที่คำว่าแนะนำเพื่อนนะผมในหน้าต่างการแนะนำเพื่อนก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมกับเราได้สามารถที่จะเข้ามา แล้วก็มาทำการแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักเราให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันได้แบบง่ายๆกันได้ด้วยเนาะใครที่สนใจจะเข้ามาใช้งานหรือเข้ามาทำการอะไรต่างๆไม่ใช่เข้ามาทำการนะผมอยากที่จะแนะนำให้เพื่อนเข้ามาทำการนะครับผมก็ให้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้แล้วมาคัดลอกลิงก์นะผมไปส่งให้กันได้เลยเนาะอ่ะให้เขาได้เห็นลิงก์ของเรานะผมแล้วเขาก็กดเข้ามาในลิงก์ของเราแล้วทีนี้ผมก็จะได้ง่ายๆและเป็นการแนะนำกันได้แล้วเนาะอ่ะเท่านี้เองนะผมสำหรับใครอยากจะแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักเข้าไปใช้งานเว็บไซต์เนาะอ่ะหรือว่าใครในหน้าที่นี้นะผมที่กำลังดูผมอยู่นะผมหรือว่าทำการอะไรตามผมอยู่ที่ผมสอนไปเนาะแล้วกำลังทำการในมือถือนะผมเราอาจจะต้องใช้การบ่อยๆเนาะสำหรับใครที่ใช้งานในมือถือนะครับผมและอาจจะมีใช้งานกันบ่อยๆบ้างนะผมหรือว่าไม่สะดวกที่จะพิมพ์ค้นหากันบ่อยๆเนาะตอนนี้นะครับผมเวอร์ชันตอนนี้นะครับผมเว็บไซต์ KMM นะผมมีเวอร์ชันเป็นแอปพลิเคชันด้วยนะผมให้กับท่านใดนะผมที่ใช้งานในมือถือเนาะให้สามารถที่จะมาดาวน์โหลดติดตั้งนะผมให้ไปใช้งานกันได้แบบง่ายๆกันได้ด้วยเนาะสำหรับใครที่ใช้งานในมือถือแล้วก็เกิดสนใจนะผมที่จะดาวน์โหลดก็มาสามารถที่จะดาวน์โหลดตรงนี้กันได้เลยเนาะอ่ะก็ตามแบบนี้กันไปเลยนะผมสำหรับใครที่อยากจะใช้งานกันแบบบ่อยๆแล้วก็ใช้งานในมือถือเนาะนี่เลยอ่ะแล้วก็เพื่อไม่เสียเวลาอะไรด้วยแล้วผมจะลองจะกลับมาดูที่ยอดไลค์ของเรากันดีกว่าผมเป็นยังไงบ้างแล้วเนาะจาก12แล้วผมจะลองรีหน้าจอดูกันเนาะเผื่อยังขึ้นยังหรือว่ายังไม่ขึ้นนะครับผมอ่ะแล้วก็นี่เลยนะผมหลังจากที่ทำการสั่งซื้อไปแล้วก็นั่งรอสักครู่นะครับผมตอนนี้ยอดไลค์ของ IG เราก็ได้เพิ่มขึ้นมากันเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้แล้วนะครับผมก็เพิ่มขึ้นมาจนขนาดนี้แล้วเนาะอ่ะแล้วก็ง่ายแบบนี้เลยนะผมสำหรับขั้นตอนในการทำเนาะใครสนใจจะเข้ามาทำตามก็ให้เข้ามาทำตามง่ายๆเลยนะผมกับเว็บไซต์เนาะผมได้แปะลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้นะผมสำหรับท่านใดที่สนใจให้กดเข้าไปลิงก์เว็บไซต์แล้วก็มาทำการหรือเข้ามาทำตามผมก็ได้เลยเนาะหรือว่าใครที่ได้เข้ามาทำการแล้วนะผมแล้วเกิดมีปัญหาหรือว่ายังไงนะผมที่เข้ามาใช้งานครั้งแรกแล้วเกิดมีปัญหาด้วยเนาะก็อย่าเพิ่งที่จะโวยวายไปนะผมในเว็บไซต์มีให้เราได้แจ้งปัญหากับแอดมินได้ผมตามที่ผมได้บอกไปเนาะหากว่าใครเข้ามาใช้งานแล้วเกิดปัญหาก็ให้ไปแจ้งปัญหากับแอดมินได้ก่อนเลยนะครับผมก็ตามนี้กันไปเนาะ อ่ะและในส่วนวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วผมก็ต้องฝากเอาไว้ในเพียงเท่านี้เลยแล้วกันเนาะถ้าผมทำอะไรผิดไปหรือพูดอะไรพลาดไปก็ต้องขอโทษกันด้วยนะผมในคลิปวิดีโอของวันนี้หรือถ้าดูกันไปแล้วก็ให้อภัยกันได้แล้วดูจนจบถึงตอนนี้ก็ต้องขอบคุณกันด้วยผมจะรับชมเนาะก็เป็นว่าก็ขอบคุณนะครับ